โอ้ยิงหัวกูเกือบกูแตกดีนะหมวกสาม ว่าจะเก็บของปีนี้ มีกี่ตัว คนละตีนั่นน่ะทางนั้นน่ะเปล่าวะหลังต้นไม้นี่ เยี่ยม เออ ฮะเสียงตีน อยู่นี่อีก เปล่าวะ เออเออลานดังลานดังใต้ตีนใต้ตีน ใช่เหรอ อืม พังไปแล้วทั้งเกาะทั้งหมวก ฝนตกเหรอวะ ตกแล้ว เอ้า โดนเรือทับหรือเปล่า ล้มปีป่ะ เล่นเลยเล่น AK15 เล่นศูนย์ทอง ไปได้ไหมโอเคจำ อะไรนะเบน เอา <laughs> เฮ้ย สองตัวนั่นน่ะล้มหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียววะ อะไรวะ เจอแต่คนแปลกๆเนาะ มันไปเล่นไหนดีอะ ไป มีเสียงมีเสียงมีเสียงปืนเสียงปืนแถวนี้ ได้มันอีกแล้วครับจังหวะนี้ โอเคเจอละเฮ้ยนี่บนบ้านเพียบเลยโอ้โหเกือบแล้วเกือบกูบินไปหามันแล้วชิบหายแล้ว เห็นแล้ว สวยเม้น แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอเพิ่มด้วยก่อน บนบ้านนี้มีนะเห็น เนี่ยบ้านนี้มี ไม่คนละตี้กันนะน่ะเบนซ์มันมาคนละตี้หรือเปล่าน่ะ โอ้โหชิบหายละ อ๋อเห็นแล้ว โคตรเจ็บเลยเบนซ์โคตรเจ็บเลยไอ้หลังรถอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเอาค่อยๆเล่นเอาค่อยๆเล่นเอา เดี๋ยวปาระเบิดใส่ตัวเหี้ยนี้ให้ ตัวบนหลังคาเนี่ย ตรงไหนหลังคาเหรอ นี่ตัวระเบิดตาย ไอ้ตีนี่เคลียร์ยัง โอเค มันคนละตี้ไอ้ตีสองตัวนี้มันมาสองคน ขี่รถมาชาร์จเลย ใครอะ มีรถสแกนครับน้องๆในศพมีระเบิดไหม โอเค เผื่อได้ใช้ ได้ได้ได้ไปก่อนเลย รถมันเท่จังวะ ไปเอารถมาจากไหนวะคันนี้วะดำๆเนี่ยโอ้ อย่างเท่ มันก็ลอมโทเรโต้ คนเหรอ อยู่ไหน
ฮะ ไม่มีน้ำมัน
เห็นยิงฟรียิงฟรียิงฟรี เฮ้ย อ้ายิงไม่โดน โอเคโอเค sorry เลยวะ อืม ล้มสอง เหลือตัวหลังใช่ไหม เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง โอ้โหเฮียมันตกใจเกือบตาย ตายไหมเบน สองตัวนะเบนสองตัวนะระวัง เยี่ยม ก่อนอยากให้พักก่อนอยากให้เธอได้พักก่อน <laughs> โดน airdrop ทับตายแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยโอ้อะไรวะ สามก็บอกเลยเหรอ ไม่เอาไม่เล่น มีคนลอยบินมา มีมาอีกนะ ล้มล้มล้ม
แค่เราเหรอ
เฮ้ยหลังมา แป๊บนึงนะหลังยิงมา อยู่ไหนเบน mark หน่อย เดี๋ยวอ้อมให้ โอเค หัวเรือเหรอ ข้างในไกลๆมันยิงใครวะเนี่ย ตีเดียวกันเหรอจริงไง เอ้าระเบิดตาย ไอ้เหี้ยมันเดือดกันจังวะไอ้สัส แม่ ตรงนั้นมีคนนะเออตรงที่เบนซ์ยิงอ่ะ ขอเกาะก่อนเกาะหาย เกาะหายเกาะหาย12เสียงเหรอเดี๋ยวอะไร อ่ะขับหน่อย โซนนี้ไม่มีเลยวะน่าจะอยู่นอกวงอ่ะดักแถวนี้ได้ไหม แถวนี้ไม่มีเลย น่าจะเคลื่อนเข้าวงกันอยู่อ่ะ ไอ้ดับ อะไรอ่ะปาระเบิดฆ่าตัวตายเหรอ อ่ะเดี๋ยว อ่ะก็ หึ ในบ้าน ในบ้านนะเป็น ตายเลยเหรอ มันช่วยเพื่อนอยู่ ผมหนึ่งหลังหินนี้ตัวนึง ข้างหลังยิงปะข้างหลังยิงมานะตอนไหน
อะไรวะ
ยังล้มอยู่เลยนะ
ภาษาอะไรอะ
หมดยัง
我操！
แป๊บนึง ไม่ฝั่งไหนยิงกูวะไอ้เวน เนี่ยมึงเคาะกูจังละโอ้กูเจอละ ไอ้ตีนี้ยังล้มอยู่ใช่ไหมเบน ไม่คนละตีกันคนเอ้ยไอ้เหี้ยโดดลงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เคลียร์ไหม โอเค น่าจะคนละตีนะเพราะว่าแม่งอยู่ห่างกันมากเลย อืมได้ สแกนได้ยังวะรถเรา อยู่หอตัวหนึ่ง กำลังจะขึ้นเลย สองตัวอยู่บ้านหลังคาสองตัว เว้นขี่ไปไม่ได้เว้น ไหวไหม เราเลยถ้าไหวก็งัดเลย
แปลว่าไม่ไหว
ไอ้ตัวนี้อยู่ไหนวะไอ้ตรงอยู่หอเนี่ยแม่งเอ้ย โอ้ในบ้านกระท่อมเหรอ นี่ ไปปาระเบิดวะ อยู่ไหนอะ <laughs> ไอ้เหี้ยเย็ดแป้ นี่แหละไอ้ตัวอัก ไอ้ตัวสกา ตัวหนึ่ง ฮะ แต่ระเบิดแล้วเนี่ยวะเอ้าทำไมไม่เห็นตัวมันวะ อยู่เฮ้ย เห็น อยู่ไกลวงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้อยู่ตรงสะพาน เป็นว่าอะไรวะไม่ได้ยินวะ อ่าได้ โอเค ระวังนาเบนนา เอาหาย หายเหรอ อ้าวจุดหายไปเหรอ ไม่รู้ ก็ต้องเจอจุดดิถ้ามันยังอยู่ โอ้โหมันจะอะไรกันขนาดนั้นครับเนี่ย เกินไปไหมน้องๆมาเข้าวงดีกว่า55แล้วนะ ได้80อะทัน พอดี เราดูสถานการณ์ก่อนจะบินมาไหม 80แล้วมันไม่ทันชัวร์ป้าบ
รอ
นี่ก็กระอักแล้วนะเนี่ย
รอตี
มาสิ ร่อนแน่นอนจักรยานไม่ทันหรอกปั่นมาเลยรถยังเร็วกว่าจักรยานเลย เฮียไม่เห็นจุดเลย <laughs> ไอ้เฮียมึงก็เกินไปไหมกูขึ้นแล้วนะกูบอกก่อนกูไปแล้วก่อนแล้วนะ ไปแล้วเนี่ย ไม่ไหวละไปละกูไม่รอมึงละไอ้เหี้ย จะขนาดนั้นนะ ยากอะไรวะ ขึ้นเลย ตายยังไงก็ตาย <laughs> 13 30พอดีนะ 29